น์อ่าเรียกว่าออฟไลน์อะไรก็ว่ากันไปพอตอนนี้จะบอกเปิดฝ่ายออนไลน์แล้วรวบ
อืม แล้วรวบ
อ่าวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์
อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงละ
อ่า
เพราะฉะนั้นคนส่วนมากอ่ะไม่พร้อมจะเปลี่ยนหรอก ยกเว้นคนที่อยู่กับการเปลี่ยนแปลงมาทุกวันอ่ะ เปลี่ยนจนชินอ่ะ รู้สึกว่าธรรมดามาก นี่เปลี่ยนแล้วเหรอ สบาย ฉันปรับตัวเร็ว
อ่า
แต่คนส่วนมากไม่ได้เป็นแบบนั้น
อ่า
เพราะฉะนั้น การจะไปสั่งก็ได้แหละ อ่ะ เดี๋ยวน้องออกจากดิจิตอลไปอยู่ตรงแผนกสื่ออันนี้แทนนะ
อ่า
มันก็สั่งได้ไง
อ่าอ่า
แต่ว่ามันไม่ซื้อใจไม่ได้ มันซื้อใจไม่ได้
ฉะนั้นมันต้องขายฝันว่า
มันต้องให้เห็นภาพด้วยกัน
เพราะว่าตอนนี้มันเป็นยุคดิจิตอลกันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วน้องน้องเห็นไหมหนังสือพิมพ์ตายไปกี่ฉบับแล้วคุณหมอบอกว่า
ครับ อืมครับ
change กับ transform ต่างกัน
ควรจะใช้ ควรจะใช้ visionary
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็อย่างเมื่อกี้บอกว่าจะยุบแผนก
ใช่
แล้วรวมเป็นแผนกหนึ่ง คือ merge กันใหม่
ใช่ อ่าแผนกสื่อออนไลน์กับสื่อออฟไลน์อืม
อ่าเดี๋ยวจะรวมกันละ เกิดการเปลี่ยนแปลง สั่งก็ได้นะ แต่มันก็จะขัดเคืองกันนิดนึงอ่ะ
เร็วดี
แล้วก็อาจจะแบบไม่เอาพี่หนูออก
อ่ะงอน
อ่า ไม่ใช่งอนก็คือมันขัดใจอ่ะ
ไม่ได้ดั่งใจ
การ การเป็นผู้นำแบบสร้างวิสัยทัศน์คือ ถ้า ถ้าจะให้ดีเนี่ย ควรจะสร้างภาพ แล้วภาพเนี้ยมันไปเสริมคุณค่าในตัวเขายังไง เขาสามารถใช้ประโยชน์
อืม
เขาสามารถใช้ความเป็นตัวตนเขาเข้ามาทำให้ภาพเนี้ยสำเร็จยังไง คือเขาสำคัญยังไงในภาพเนี้ย ควรจะพูดแบบนั้น
หรือประโยชน์ที่องค์กรจะได้รับอันนี้ไม่พอใช่ไหมต้องเอาเป็นเขาใช่ไหม
ต้องเป็นเขาเลยครับ เพราะเรากำลังจะเปลี่ยน
อ๋อ
คือเราจะเปลี่ยนเนี่ย องค์กรกำลังจะเปลี่ยน และถ้าอยากให้เขาพร้อมจะเปลี่ยนกับเรา ต้องพูดไปถึงคุณค่าในตัวเขา อย่างเช่นตอนโควิด
งั้นเรา อ่า
แล้วจะมี Live Without Pay อ่ะ
อ่าอุ๊ยพูดยังไงคะคุณหมอถึงไม่สะเทือนใจกัน
ก็ต้องบอกว่า คือองค์กรเราเนี่ยไม่ต้องการให้ใครออกเลย เราต้องการให้ทุกคนอยู่ทำงานด้วยกัน
อ่า
ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีใครออกนะ แต่การที่ไม่มีใครออกเนี่ย เราก็รู้ว่าเศรษฐกิจมันไม่ดี เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่มีคุณค่ากับองค์กร คุณทำประโยชน์ให้องค์กรมาตั้งสิบปี ยี่สิบปีอ่ะ เราจะต้องเลี้ยงดู เราต้องช่วยกันสิ เพราะฉะนั้นแต่บางทีอ่ะ องค์กรก็ต้องเสียสละ แล้วในส่วนของพวกเราก็อาจจะต้องมีการเสียสละกันบ้าง
คุณหมอเลยยินดีอย่างยิ่งแล้ว without pay พอเขาพูดอธิบายเหตุผล
เนี่ยมันเห็นภาพไหมเห็นภาพไหมว่าเออแต่ถ้าเราไม่พูดถึงตัวเขาเลยว่า
อืม
เอ้ย โควิดมาคนไข้น้อยลงนะ เราอยากให้อยู่ด้วยกันน่ะ งั้นเดี๋ยวลดเงินเดือนหน่อยนะ คืออะไรอ่ะ
อ่า
<laughs> คือภาพมันไม่ มันไม่มันไม่ใช่วิสัยทัศน์
ยังไม่ชัดเจน
แล้วมันยังไม่สามารถเชื่อมใจเขามาสู่ภาพของเราได้อ่ะ
อย่างคุณหมอถ้าเกิดอันอันนี้คือในลักษณะบริบทของโรงพยาบาลสมมติแล้วถ้าเกิดสมมติบริบทอย่างที่ปุ๊กยกตัวอย่างต่อเนื่องเรื่องบริษัทสื่ออย่างเงี้ยนะที่เราบอกว่าเอาละตอนนี้เราจะยุบนะจากสื่อทีวีโทรทัศน์วิทยุแต่ละประเภทเนี่ยมารวมกันเป็นสื่อออฟไลน์แล้วก็ตั้งสื่อออนไลน์ขึ้นมาแล้วพี่จะต้องขอโยกคนที่อยู่ฝั่งวิทยุโทรทัศน์เนี่ย
ครับ ครับครับ อ่า โอเค ครับ อืม
อ่าฝ่ายละคนเนี่ยไปอยู่ทางออนไลน์สื่อใหม่นะอ่าเพราะว่าน้องมีพื้นฐานความเข้าใจเรื่องสื่ออย่างดี
ผมจะเอาประโยคเมื่อกี้ขึ้นก่อน ก่อนว่าพี่จะขอโยกใครสักคนน่ะ ผมจะเอาประโยคสุดท้ายเมื่อกี้คือว่า
อ่า ขอโยกออกไปข้างหลัง
พี่ พี่ขึ้นมาก่อนเลยว่าพี่รู้ว่า
อ๋อเหรอ
น้องที่ทำงานสื่อเนี่ยเก่งมาก
อ่า
การที่น้องจะไปช่วย ภาพเนี้ยไปช่วยกลุ่มแผนกใหม่เนี่ยพี่ว่าน้องเนี่ยช่วยตรงนี้ได้ดีมาก
แผนกใหม่ให้แข็งแรง เพราะน้องมีทักษะมีพื้นฐานมา
อย่างเงี้ยยอมไปเลยฮะเพราะรู้ว่าเฮ้ยเรามีคุณค่าให้กับอีกใช่
เราสำคัญ อื
ครับ
ม นี่คุณผู้ฟัง
ผมผมถึงจะไม่เอาบอกว่าเดี๋ยวพี่อาจจะมีการโยกย้ายคนนะอันนี้จะสั่นสะเทือน
โยกไว้สุดท้าย
สั่นสะเทือนอารมณ์
<chuckles> มันทรมาน อันนี้คือแบบที่สองนะผู้นำแบบที่สองต่อไปแบบที่สามค่ะคุณหมอ
แบบสอง แบบที่สามก็คือทำให้ดูเป็นตัวอย่างครับ เห็นไหมครับเราเคยเห็นผู้นำที่ทำให้ดูตัวอย่างก็เยอะเนาะเวลาเดินตรวจงานแล้วเห็นขยะวางอยู่บนโต๊ะเงี้ยผู้นำแทนที่จะเป็นสั่งก็อ่าหนูเก็บไปทิ้งหน่อยซิเนี่ยดูไม่สะอาดเลย
อ๋อ อืม ค่ะ ค่ะ
นี่คือสั่ง visionary ต้องใช้เวลาข้อเสียของ visionary คือต้องใช้เวลาและคุณต้องมีความสามารถในการสร้างวิสัยทัศน์ให้คนอื่นเห็นเหมือนคุณด้วยแปลว่าต้องฝึกมากๆเพราะฉะนั้นการที่จะให้คนคนหนึ่งเอาขยะไปทิ้งอ่ะไม่ต้อง
อืม ค่ะ
visionary ก็ได้เออการที่แบบเคาน์เตอร์เราสวยงามมันจะมีผลยังไงอะไรเงี้ยคือไม่ต้องอะเสียเวลาเพราะฉะนั้น visionary ต้องใช้เวลาสั่งเลยก็ได้แต่สั่งแบบเออสั่งแบบให้มันดีๆก็ได้หรือถ้าเป็น pace setting เรียกว่า pace setting นะฮะคือทำให้ดูเป็นตัวอย่างก็คือผู้นำบางคนเห็นกระดาษอยู่บนพื้นปุ๊บก็หยิบไปทิ้งให้เลย
ค่ะ
อันเนี้ยทำให้ดูเป็นตัวอย่างไม่ต้องสอนลูกน้องเห็นปุ๊บอุ้ยตายละวันหลังต้องเก็บ
อืม รู้เลย ถ้าเราไม่เก็บเจ้านายเก็บแน่
อ่าหรือหรือเจ้านายบางคนที่แบบเวลา
อืม
on the job training อ่ะทำให้ลูกน้องดูเป็นตัวอย่างเลยทำอย่างนี้แล้วน้องรับรองงานสำเร็จทำทัน
ลงมือเลยจับทำ ทำให้ดูเลย
ประมาณว่าพี่วิ่งเข้าเส้นชัยให้ดูนะเดี๋ยวน้องวิ่งตามมาอารมณ์เนี้ยครับ
อ่า
อันนี้เรียกว่าทำให้ดูเป็นตัวอย่างข้อดีมันก็คือเวลาหน่วยงานที่ต้องการความชำนาญมากๆอ่ะ
ค่ะ
หัวหน้ามักจะมีความชำนาญระดับหนึ่งเขาจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างได้แต่เด็กสมัยนี้บางคนก็เข้ามาแล้วชำนาญกว่าหัวหน้านะ
อ่า อืม บางทีเขาก็เป็นฟรีแลนซ์ที่อื่นมา เขาเก่งมาจากที่อื่น
ใช่เพราะฉะนั้นข้อเสียของการทำให้ดูเป็นตัวอย่างก็คือว่าเวลาเราทำให้เขาเห็นว่าทำ step หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตามที่พี่บอกนะแต่ลูกน้องเราบางคนน่ะ
ฟึบ
จากห้า step เหลือ step เดียวก็เสร็จเหมือนกันแต่เรา
อ่า
อ่ะพี่ให้ทำห้าผมก็ทำห้าผมทำหนึ่งพี่ว่าผมด้วยเงี้ยนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นการจำกัด
อืม
creativity ของเขาความคิดสร้างสรรค์ของเขาถ้าเอออาจทำแบบทำแบบพี่ทำแบบพี่นะ
อืม ถ้าอย่างนั้นผู้นำก็ต้องปลายเปิดบอกว่าถ้ามีวิธีที่ดีกว่านี้ แต่ได้ผลอย่างนี้ บอกพี่เลย
อันนี้ก็เริ่มเป็น visionary
ก็จะกระโดดมาอันที่สองอืม
ใช่ครับอ่า
ในกรณีผู้นำเช่นนี้เนี่ย มันอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งในการทำให้ดูหลายครั้งกว่าจะซึมซับกว่าจะเลียนแบบได้เหมือน
ก็แล้วแต่เรื่องครับแล้วแต่เรื่องอย่างคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยากให้ลูกพูดเพราะทำยังไงอ่ะก็พูดเพราะกับลูกเลยไม่ใช่แบบว่าหนูพูดเพราะๆสิเพราะฉะนั้นอยู่บ้านทุกวันก็พูดเพราะๆกับลูกเลยลงท้ายด้วยค่ะอะไรเงี้ยและ
อ่ะแล้วแต่เรื่อง อืม
ที่เราคุยกันเมื่อภาเอ่อช่วงช่วงต้นครับว่าเรามีเซลล์ประสาทกระจกอยู่แล้วอะ
พร้อมเลียนแบบสะท้อนออกมาอืม
ใช่ถ้าเขาไม่ต่อต้านเราเขาก็พูดค่ะของเขาเองแหละ
ได้เลย อันนี้คือแบบที่สามทำให้ดูเป็นตัวอย่างแบบที่สี่ค่ะคุณหมอ
อ่า แบบที่สาม แบบที่สี่ก็คือเขาเรียกว่าเห็นความสำคัญของคนเป็นหลัก
เห็น
people come first
people come first อืม
ถ้าภาษาทางการเรียกว่า affiliative leadership นะครับแปลว่า
ค่ะ ค่ะ
เอะอะก็อ้างคนนะนึกออกไหมฮะพี่ไม่เห็นเหรอว่าทีมผมเหนื่อยแค่ไหนอะยังอุตส่าห์เอางานมาให้ทีมผมอีก อันนี้ให้ความสำคัญกับคน
อา
ถามว่าดีไหมลูกน้องจะชอบมาก เจ้านายรักฉัน
อา
รักทีม ปกป้องพวกเรา
อา
แต่เจ้านายของเจ้านายจะไม่ชอบว่าอ้าวปกป้องแต่คนงานไม่เกิด เอะอะก็คนไม่พอเอะอะก็ทีมเราเหนื่อยแล้วนะ
อืม ๆ
จะเพิ่มยอดขายอีกเหรอ รอไว้ target ปีหน้าไหม อย่างเงี้ยเจ้านายส่วนมากจะไม่ชอบ
อืม ๆ
ถ้าเป็นแบบที่หนึ่งเนี่ยสั่งการเนี่ย ถ้าจำง่ายๆครับ สั่งการเนี่ยก็คือ งานได้ผล
ค่ะ
คนได้แผล
อาๆ
แบบสั่งนะฮะ แต่ถ้าเป็นแบบอันเนี้ยแบบที่สี่ก็คือคนสำคัญเนี่ย
ค่ะ แบบที่สี่
people come first คนมาก่อน
อะฮะ
เขาเรียกว่าคนสำราญ
อ๋อ
งานบรรลัยฮะ
ว้าย คุณหมอนึกว่างานสำเร็จ คนสำราญ
ก็มัวแต่ปกป้องลูกน้องลูกน้องฉันเหนื่อยไงไม่รับงานอะไรเพิ่มเลยอ่ะ
งานบรรลัย แสดงว่าผู้นำอย่างงี้ เซ ส ค่อนข้างสุ่มเสี่ยง
ควรจะใช้เมื่อไหร่ดีอ่ะ มันก็มีข้อดีนะครับพวกเนี้ย
เหรอ คนสำราญงานบรรลัยเนี่ยเหรอคะ
คือ
คือว่า
มีบางมีอาจารย์บางท่านใช้คำนี้ด้วยนะ คนสำราญงานฉิบ
หาย งานเรือหาย คุณหมอคะ ข้อดีของ ของผู้นำประเภทนี้มันจะไปอยู่ช็อตไหน
มีไหมครับมีนะครับ
อา ๆ หมอ หมอพูดให้พวกหน่อย
เพราะอย่างที่บอกว่าหกสไตล์นี้มีทั้งข้อดีและมีทั้งจุดอ่อน จุดจุดแข็ง
เอ๊ อันนี้มันจะไปอยู่ข้อดียังไงอา
จุดควรจะใช้เมื่อไหร่ดีครับ people come first เนี่ย
เอ่อ มันจะใช้ตอนที่มีการแย่งตัวพนักงานกันหรือเปล่าคะ การซื้อตัวกันอย่างงั้นเปล่าคะ?
ตอนที่พนักงานเริ่มเหนื่อยล้า
อา
เริ่มหมดกำลังใจ เริ่ม burnout
อา
อันเนี้ยถ้าเรามัวแต่ใส่งานใส่งานเนี้ยคนก็ออก
อืมๆ
คนเก่งก็ออกหมดเลยไม่เห็นความสำคัญของฉันเลยอะไม่รู้หรอว่าฉันเหนื่อย
อะฮะ
เวลาลูกน้องเหนื่อยๆเนี่ยควรจะใช้ people come first ว่าเฮ้ยพี่รู้ว่าน้องเหนื่อยนะ คืออันนี้เข้าไปก่อนเลย
อือฮึ อะฮะ
เอออย่าอย่าละเลยความรู้สึกของคนในแผนก ควรต้องมี
ต้องดูว่าใครมีอะไรยังไงบ้างอาการ
เพราะฉะนั้นไอ้กลุ่มสไตล์แรกอ่ะมันไม่ค่อยมีสไตล์นี้ไง สไตล์แรกคือสั่ง
มันทิ้งกันเลย
สั่งปุ๊บแล้วไม่ไม่ไม่ไปรับรู้ความรู้สึกว่าลูกน้องทำได้ไหมลูกน้องเหนื่อยไหมลูกน้องต้องการความช่วยเหลืออะไรไหม
อือฮึ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์
ฉันสั่งอย่างเดียว
ซึ่งมันจะตรงข้ามกับสไตล์ที่ สี่ สไตล์ที่ สี่ ตายแล้วลูกน้องเขากำลังอกหัก ให้มันพักไปเถอะ
เอออันเนี้ยคือถ้ามันเยอะไปมันก็เป็นข้อเสียใช่ครับ
มันมีปัญหาเรื่องครอบครัว น้องมันกำลังยุ่งอยู่ เออ อย่าไปยุ่งกับมันมากเลย ให้คนอื่นทำแทนก่อน
อืมอ่า
โอ้โฮ ลูกน้องรักตายเลย แต่งานบริษัทจะ
ใช่คนสำราญ งานบรรลัย
อาจจะ <chuckles> ถ้าบริษัทเขาใหญ่ เขามีเงินถุงเงินถัง เขา สตรอง เขาก็อาจจะไม่ ไม่เซ
มันก็ไม่ไม่ดีอยู่ดีเพราะมันเป็นตัวถ่วง
ก็ ก็ก็
ไม่เกิดผลงาน
มันก็ผิดวัตถุประสงค์ของการตั้งบริษัทนิดหนึ่ง
ใช่ใช่ ผู้นำแบบเนี้ยถ้างานที่เหมาะๆจะเป็นพวกงานที่แบบ
อืม
ซี เอส ไอ อย่างเงี้ย
เป็นยังไงคะ ไม่ใช่ซี
งาน
เอส อาร์ ซีเอสไอ
อ่ะ C เหมือนอันเดียวกัน
เออ
ซี เอส ไอ คือลูกค้า ซี เอส อาร์ คือสังคมเนาะ
โอเค
อ่าเพราะฉะนั้นหัวหัวหน้างานที่จะใช้สไตล์แบบนี้ได้ดีเนี่ยก็คือการสร้างความรักความผูกพันในองค์กรอันนี้
อืม โอเค
people ต้อง come first
อย่างงี้ผู้นำที่จะเล่น เล่นเป็นผู้นำบทนี้ จะ จะเล่นเวลาอยู่กับลูกน้อง
ฮะ
แต่บางทีเวลาไปอยู่กับ เจ้านายหรือไปอยู่กับลูกค้าก็อาจจะเล่นบทอย่างนี้ไม่ได้ เพราะถ้าเล่นบทอย่างนี้สุ่มเสี่ยงลูกค้าอาจจะบอกว่าเอองั้นพี่ก็ไปโรงพยาบาลอื่นงั้นพี่ก็ไปใช้บริษัทอื่นแล้วกันถ้าน้องกลัวลูกน้องน้องเหนื่อย
ฮะ <laughs> ใช่ครับ แต่อย่างที่บอกว่า
อ่าก็อาจจะต้อง
คนหนึ่งคนควรจะมีสไตล์มากกว่า
หลายๆแบบ
สองสาม อย่างถ้าคุณจะเป็น
แล้วเขาจะ
leadership
แล้วลูกค้าจะบอกเฮ้ยเราหน้าไหว้หลังหลอกหรือลูกน้องจะบอกว่าโอ้โหเจ้านายเราพลิ้วอ่ะไม่จริงใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่มันเป็นสไตล์ เรารู้ว่าจะหยิบสไตล์นี้ขึ้นมาตอนไหน
ควรทำอะไรเมื่อไหร่ยังไง put the right man into the right job
ใช่เห็น ลูกน้องเหนื่อยเนี่ย คุณจะสั่งงาน คุณอยากสั่งงานใช่ไหมตอนลูกน้องเหนื่อยถ้าคุณอยากสั่งงานเพิ่ม คุณควรจะไป touch อารมณ์เขาก่อน
ไหวเปล่าไหวเปล่าอีกงานไหมไหวไหม
น้องไหวไหมแล้วคุณก็ต่อด้วย visionary ก็ได้ เฮ้ยพี่รู้ว่าน้องเหนื่อยอ่ะ
อ่า
พี่พยายามปกป้องแล้ว แต่อันเนี้ยมันงานเนี้ยมันจำเป็นกับพวกเรายังไง
จำเป็น ถ้าไม่ได้งานนี้พวกเราเดี้ยงแน่ๆเลยนะอืม
แต่เจ๋งกว่านั้นคือมันสำคัญกับน้องยังไง แต่พี่รู้นะว่าน้องเหนื่อย
มันจะทำให้หนูได้โบนัสเยอะขึ้นนะปลายปี
เออแล้วคุณค่อยบอก ทำให้ดูเป็นตัวอย่างก็ได้ คือเราใช้เห็นไหมเวลาความลื่นไหลของการใช้สไตล์อ่ะเรายังเป็นตัวเราแต่เราหยิบอาวุธขึ้นมาได้ถูกที่ถูกทาง
อ่า ในถูกเวลา
เราไม่ได้ปลิ้นปล้อน
ผู้นำเนี่ยบางทีเขาต้องบริหาร
มันต้องพริ้ว
บริหารความคิดบริหารคำพูดบริหารการกระทำในในนาทีเดียวกันแบบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห
คุณจะกินสปาเกตตี้อ่ะ
ค่ะ
คุณจะหยิบอะไรไปอ่ะ อาวุธที่คุณจะหยิบไปอ่ะ คุณจะหยิบตะเกียบเหรอ
no ซ่อม
หรือคุณจะเอาส้อม หรือคุณจะเอาช้อนนะ คุณก็ต้องหยิบให้ถูกใช่ไหม่
ใช
บางทีเราก็หยิบส้อมนำแล้วก็ใส่เข้าช้อนตามก็ได้เหมือนกันไงฮะ เพราะฉะนั้น
อืม
การสไตล์ผู้นำเนี่ยหกสไตล์เนี่ยคือพยายามเพิ่มเข้าไปใช้ให้ถูกที่ถูกทาง แต่ต้องไม่สูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง ถ้าเมื่อไหร่เราเริ่มรู้สึกว่าเราปลอมอ่ะ <coughs> เราหลอกเขาว่า เราหลอกลูกน้องด้วยการใช้สไตล์แปลว่าคุณกำลังปลอม
วิธีเช็คง่ายๆว่าเรากำลังปลอมหรือกำลังหลอกไหมก็คือคุณมีความรู้สึกไม่สบายใจหรือเปล่า
ใช่ คุณจริงใจกับ
อ่า
กับสิ่งที่คุณทำหรือเปล่า
ถ้าคุณทำแล้วคุณยังรู้สึกว่าเอ้ยคุณคุณโอเคนะคุณปกติของคุณอันนี้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าคุณทำแล้วคุณมีความรู้สึกว่าเอ้ยมัน
ฉันกำลังหลอกเขาอันนี้ไม่ใช่
ฉันชักจะไม่ใช่แล้วฉันมีความทุกข์ฉันไม่สบายใจอันนี้คือเข้าข่ายหลอกอ่าอันนี้คือผู้นำแบบที่สี่
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ แบบที่สี่ครับ
อ่ะต่อไปผู้นำแบบที่ห้าค่ะ
แบบที่ห้าเนี่ยก็จะเป็นผู้นำเรียกว่า democratic leadership
ภาษาไทยเรียกว่า
ผมแปลว่าเอะอะโหวต
ผู้นำแบบประชาธิปไตยธิปไตย
<laughs> ประชาธิปไตย เอะอะโหวต เอะอะโหวต ถามว่ามีข้อดีไหม
อุ้ย ลูกน้องเรียกร้องนะเอาไม่ใช่ลูกน้องร้องลูกๆที่บ้านปุ๊กอะ
โหวต
โหวต
อาทิตย์นี้ไปกินที่ไหนโหวต
เพราะเพราะเขารู้ว่าถ้าเขาไม่โหวตเขาไม่มีทางชนะพ่อแม่
อ่า เอะพวกพวก democratic ก็จะมีข้อดีคือ เสียงของทุกคนเรามีความสำคัญอะทุกคนมีความสำคัญ
<laughs> ค่ะ
ทุกคนมีสิทธิ์ออกสิทธิ์ออกเสียง
ใช่ใช่
โอเคนะครับ
อือหืออือหือ
ข้อเสียมันคืออะไรฮะ ถ้ามุดเอะอะผู้นำแบบเอะอะโหวตอะไรอะไรก็มาโหวตอะไรอะไรก็มาโหวตเนี่ย
โอ้นี่เสียศูนย์ได้
จะเกิดอะไรขึ้นครับ
เป้าหมายองค์กรอาจจะไกลห่างหรืออาจจะผิดเป้าหมายหรืออาจจะนำมาซึ่ง
ครับ
การนอกเส้นทาง
อ่า
ที่ควรจะเป็น
ทางวิชาบอกว่าเดี๋ยวจะทำเป้าให้ได้สิบล้านนะ
อือฮึ
ครึ่งปีเนี้ย
ค่ะ
มาโหวตกันว่าเอาเป้านี้ไหม
ว้ายถ้าอย่างนั้นก็
<laughs> มีผู้นำแบบนี้จริงๆ
เอาพูดจริงเหรอคะ
ผมหกสไตล์เนี่ยผมเจอมาหลายคนแล้ว
เอาแล้วแล้วถ้าเกิดผู้นำเขาเป็นเป้าโหวตเอางี้แล้วแล้ว
อ่ะเขาก็บอกว่าอ่ะแล้วเขาพวกนี้มักจะมาพ่วงกับ
แล้วองค์กรเขาจะโคอ่
people come first ที่ผมสังเกตนะ
อ่าใช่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 
พอโหวตปุ๊บไม่เอาอ่ะสิบล้านขอเหลือเก้าล้านละกันเขาบอกโอเคแล้วเขาก็จะไปบอกผู้บริหารว่าเออเนี่ยเราเราดูบริบทโน่นนี่นะพยายามจะสร้าง
เหรอ
vision
อ่าโน้มน้าวใจผู้บริหาร
อ่าสร้างวิสัยทัศน์ให้เจ้านายเราเห็นว่าเออบริบทแบบนี้สิบล้านไม่น่าจะได้นะครับแล้วก็ทีมของเราซึ่งเป็นทีมที่ทำงานโดยตรงเนี่ยมองเห็นแล้วว่าเก้าล้านน่าจะเหมาะสมกว่าเกิดการต่อรองกับผู้บริหาร
คุณหมอครับปุ๊กว่าถ้าเกิดใครที่เป็นเป็นเจ้าของนะแล้วเจอผู้บริหารอย่างนี้นะแบบแบบห้ากับแบบสี่นะใช่ไหมคะ
อืมอืม
ห้ากับสี่ใช่ไหมคะ
People come first กับเออะโหวต
ปุ๊กว่า <laughs> เราควรรีบลาออกจากบริษัทนี้ <laughs> สุ่มเสี่ยงนะ
แต่พวกนี้ลูกน้องรัก
ใช่ลูกน้องรัก
แต่ว่าไม่สร้างผลงาน
ไม่สร้างผลงานใช่ก็อยู่ได้นะถ้าอยู่ในบริษัทที่แบบใหญ่มากเงินเป็นหมื่นล้านหรือเงินเป็นหลายล้าน
อยู่ แต่มันก็ไม่เจริญอยู่ดีอะฮะ
ก็ไม่เจริญก็ก็ยอมรับ
ขึ้นกับแผนกเขาว่าเขาดูแลอะไรถ้าเขาดูแลเรื่อง
ค่ะ
ซี เอส อาร์ ซี เอส อาร์ ก็ต้องใช้งบอยู่ดีอะ
อ่า
ใช่ไหมไม่มีของฟรีในโลกอะคุณไปทำประโยชน์ให้สังคมคุณต้องมีงบคุณจะทำ
ถูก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  ไม่ได้อะบุคลิกอย่างนี้ไม่เหมาะกับการทำงาน
อ่าแต่มันเหมาะกับตอนไหนอะมันเหมาะกับเรื่องอะไรที่จะให้โหวต
เหมาะกับตอนที่คุณหมอบอกกับว่าเอาละตอนที่เขาแบบอาจจะเหนื่อยเหรอหรือว่าเจองานแบบไม่รู้สิคุณหมอช่วยคิดหน่อย
ในบริษัทคุณปุ๊กเนี่ยเมื่อไหร่คุณปุ๊กจะให้ลูกน้องโหวตเรื่องอะไรบ้างอะ
เอ่อถ้าโหวตเหรอคะก็ไปกินกินไม่กินเรื่องที่ไม่สำคัญมาก
อ่า เรื่องที่มันเป็น entertain อะ
เรื่องที่ไม่สำคัญมากอะไรเงี้ย
อันเนี้ยโหวตเถอะอย่าสั่ง
เอาไงเอาไงเอาไงจะไปไม่ไปเอาไม่เอาอ่า
<laughs> เอ่อเอาไปโหวตกันมานะว่าจะไปกินไหนปีใหม่ปีนี้จะไปกินไหนอันเนี้ยอะไรที่มันเป็นโหวตมาแล้วไม่ว่าเสียงมันจะชนะขาดหรือไม่ขาด
อ่า อ่า ก็ไม่มีผล
แล้วไม่สร้างความแตกแยกเท่าไหร่อ่ะ
อ่า
เรื่องนั้นน่ะเหมาะที่จะโหวต
ไม่สร้างความเสียหายเรื่องงบประมาณ
แต่แต่บางเรื่องอ่ะถ้ามันเป็นเรื่องสำคัญมากๆแล้วอยากจะโหวตแปลว่าผู้นำจะต้องเตรียมแผนเอาไว้ว่าถ้าโหวตแล้วหนึ่งไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดล่ะ
ต้องมีอะไรสองสามสี่
เราจะต้องทำไงเพื่อให้กลับมาสู่แผนขององค์กรให้ได้
ถ้าไม่งั้นเวลาโหวตเราก็ควรจะมีการให้ข้อมูลที่เหมาะสมก่อน
อ่าถ้าถ้าจะถ้าอยากจะโหวตเรื่องสำคัญสำคัญแล้วคาดว่าแล้วคาดว่าเสียงมันไม่ขาดอ่ะ
ได้ไหม อ่า อืม
เช่นอ่ามีงานชิ้นหนึ่งแล้วก็มีสองทีม
ค่ะ
แผนกเรามีสองทีม
ทีมไหนจะทำ
ไหน โหวตไปซิว่าทีมไหนจะทำโหวตกันแล้วแต่สุดท้ายต้องต้องมาทำด้วยกันนะสองทีมนี้ต้องมาทำด้วยกันเอาโหวตซิว่าใครจะเป็นหัวหน้าทีมใครจะเป็นเจ้าของโปรเจกต์นี้
ค่ะค่ะ โอ้
พอโหวตได้คนนี้ปุ๊บสมมุติว่าทั้งแผนกมีสิบห้าคนมีสิบคนอ่ะเจ็ดคนอ่าเสียงไม่ขาดหกสี่
ต้องขี้ อ่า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 
หกสี่แล้วอีกคนที่ได้หกคะแนนเนี่ยได้เป็นผู้นำโปรเจกต์อีกสี่คนก็บอกว่ามันเสียงมันไม่ขาดไง
อืมอืมอืม
งั้นก็ทำไปแล้วกันนะ
ก็จะเสียหาย
ก็เกิดการปะ